ราศีไหนอับโชค เหนื่อยงาน เรามาฟังกันต่อเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากอาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ค่ะ ราศีสิงห์ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ดวงชะตา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นราศีแห่งการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้น บนความสำเร็จที่มั่นคงเจริญก้าวหน้า ร่ำรวย รุ่งเรืองค่ะ ภาพรวมของการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง มีมุมดวงดาวต่อความสำเร็จ มีความเป็นผู้นำ มีความกล้าคิดกล้า ตัดสินใจ คุณผ่านจุดเป็นจุดตายไปหลายครั้งแล้ว มีเกณฑ์ที่จะเจออุปสรรคหลายอย่าง หลังจากที่เหนื่อยหนักลำบากค่ะ การเรียนการงานนะคะ ตั้งแต่ปลายปีจนถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คิดทำสำเร็จ งานดีตลอดปี แต่จะมีปัญหาแทรกเข้ามาช่วงปลายเดือนมีนาคม ถึงกันยายนค่ะ และจะดีอีกครั้งนะคะ ในช่วงพฤศจิกายน ถึงปี หกห้า ไปเลยค่ะ ต้องรู้จักวางแผนและหาช่องทาง ส่วนด้านการเงินมีโอกาสสภาพคล่องที่ดี จากงานโดยตรงค่ะ ตั้งแต่ปลายมีนาคมถึงกันยายนนี้ มีโอกาสได้เงินเป็นกอบเป็นกำ ด้านความรัก คนโสดมีโอกาสได้เจอคนรู้ใจเร็วๆนี้นะคะ เขาจะมาช่วยในเรื่องของงาน เกื้อกูลกัน คนนั้นอาจจะผ่านการมีชีวิตครอบครัวมาแล้ว ด้านสุขภาพจะมีปัญหาเพราะโรคดื้อ เจ็บป่วยเล็กน้อย ต้องรีบรักษานะคะ ราศีต่อไปกันเลยค่ะ ราศีกัน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม เป็นปีแห่งการตั้งเป้าหมายสำเร็จ การเงินดีอยู่นะคะ เป็นโสดแล้วดีค่ะ การเรียนการงาน ราศีของนักพูด นักเขียน นักเจรจา ดารานักแสดง ที่อยู่ราศีนี้มีเกณฑ์ที่จะได้งานในต่างแดน ประสบความสำเร็จบนการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆ ด้านการเงิน ดวงการเงินดี ดีจากงานประจำที่ทำอยู่ และงานจ็อบ หรืองานนอกระบบงานพิเศษ อาจจะเป็นเหตุให้ได้เงินพิเศษ เพิ่มเติมตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา จนถึงปลายเดือนมีนาคม มีโอกาสเริ่มต้นงานขยายงาน เพราะฉะนั้นการงานเลยเต็มที่ ในเดือนเมษายนถึงกันยายน อาจจะมีปัญหากับเจ้านายหรือผู้ใหญ่ หลังจากเดือนกันยายนนะคะ จะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ ด้านความรักนะคะ มีโอกาสอยู่โสด เพราะบางทีมีใครแล้วปวดหัว ถ้ามีใครมีครอบครัว มีนาถึงกันยาจะมีเรื่องให้ปวดหัว แต่ถ้ายังไม่มีใครก็รอดตัวไปค่ะ ส่วนด้านสุขภาพนะคะ โรคประสาทคิดมากกังวล นอนไม่หลับ นอนไม่เพียงพอกระสับกระส่าย ส่วนชาวราศีตุลนะคะ เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน เป็นปีแห่งความมั่นคงค่ะ การเริ่มต้นทุกอย่าง การเงินการงานและความรัก การเรียนการงานนะคะ จะเป็นการมั่นคงที่สืบมาจากอดีต ที่เคยสร้างทำคิดในเรื่องดีเอาไว้ ขอให้ตั้งใจทุ่มเททำงานต่อจากสิ่งเดิม และต่อยอดได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือขยับขยาย และจะส่งผลต่อการเงินและความรักด้วย ประสบความสำเร็จบนการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆค่ะ ส่วนด้านการเงินนะคะ ในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนแห่งความรักเป็นดวงเดียวกันค่ะ คือดาวอังคารนะคะ เดินทางเป็นจังหวะจะโคนไม่มีวิปริตเลย โดดเด่นมากตั้งแต่ต้นปีมีความมั่นคงค่ะ ส่วนด้านความรักนะคะ ถ้าคุณให้ความสำคัญกับความรักจะเจอคนที่ใช่ แต่ถ้าคุณรักอิสระ มิตรภาพจะนำมาซึ่งความสุขความมั่นคงที่เกื้อหนุนกัน ด้านสุขภาพเบื้องต้นปีนี้แข็งแรงไม่ค่อยเป็นอะไร สุขภาพกายกับสุขภาพจิตดีมาก ราศีพิจิกค่ะ ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ปีแห่งดวงชะตาพลิกผันนะคะ จากร้ายกลายเป็นดี มิตรจะนำมาซึ่งการได้ทรัพย์ ความรักจะมีปัญหา การเรียนการงานค่ะ ทำงานด้านวงการบันเทิงต่างประเทศ หรือเกี่ยวข้องกับการซื้อมาขายไป ในปี หกสี่ เนี่ยนะคะ มีสิทธิ์ผงาด การงานมีโอกาสพลิกฟื้น หรือมีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นจากตัวเอง แต่ถ้าเป็นเรื่องเรียนต้องตั้งใจหน่อยค่ะ ส่วนด้านการเงินจะได้ช่องทางใหม่ๆที่ทำให้การเงินขยับขยาย มีโอกาสได้เงินจากทางใหม่ มิตรจะนำมาซึ่งทรัพย์ ส่วนด้านความรักเป็นเรื่องเดียวที่ต้องระวัง รักมากเสียใจมาก จะมีปัญหาเพราะความรัก ใครมีครอบครัวแล้ว ให้ประคับประคองกันไป อดทนให้อภัยซึ่งกันและกัน คนโสดจะได้เปิดประตูหัวใจให้ใครจะผิดหวัง ส่วนด้านสุขภาพจะมีอุบัติเหตุเพราะขาดสติ งดดื่มสุราหรือของมึนเมาจะดี ส่วนราศีธนู ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบห้า มกราคม ปีแห่งความมั่นคง รุ่งโรจน์และประสบความสำเร็จ มีดาวประจำตัวดาวพฤหัสโคจรได้ตำแหน่งมาดี ชีวิตที่ผ่านมาของชาวธนู ดีด้วยดาวประจำตัวของตัวเอง ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปลายปี จะได้ดีจากอานิสงส์อันเกิดจากการตกผลึกของคุณ บุญบารมี ความรู้ ประสบการณ์ต่างๆ ให้เป็นอย่างดี ส่วนด้านการเรียน ขอให้มีความตั้งใจขยัน เรื่องที่ลำบากเพราะการเรียนการอ่านการสอบ ตัวเราล้วนๆ ตัวเราต้องทำให้ได้ ต้องตั้งใจ ดาวประจำตัวโคจรเดินหน้าค่ะ ส่วนด้านการงาน ราหูเล็งเสาทับ เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนที่มีหลายอย่าง เป็นบทเรียนให้เรานะคะ การงานและความเป็นไปชาวธนูเนี่ย เจ้าเรือนการงานคือดาวพุธ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวพุธดาวตัวแทนการตลาด การคิดการตัดสินใจมีการพัก มีวาระชีวิตเปลี่ยนฉับพลัน อย่าติดในอารมณ์ว่ามันแย่ เพราะเดี๋ยวมันก็จะดีค่ะ ส่วนด้านการเงินมั่นคงตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดินหน้าไปเรื่อยๆ จนถึงต้นปีมกราคมกุมภาถึง ยี่สิบหก กุมภา เริ่มพักจนถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หาให้ถูกทางหาให้ถูกช่อง รีบทำเลยค่ะ วางแผน ระยะเวลาจาก สอง ปีนี้ เราจะทำอะไรเส้นทางธุรกิจ การตอบรับรายได้ต่างๆ อะไรที่มันมีผลตอบแทนไม่เกินสองปีลุยได้เลย มันเป็นหนทางที่บอกว่าจะมีเป็นของตน เงินเกิดจากขอบเขตที่ลงทุนและกลับมา คิดและวางแผนให้ดีนะคะ ดาวพฤหัสโคจรอยู่ในเดือนการเงิน ตัวคุณเครดิตคุณได้เงินต่อเงินได้เงินมีเงิน ตั้งแต่ ห้า ธันวาคม ถึง ยี่สิบแปด มีนาคม และเกิดอีกรอบ ยี่สิบแปด กันยายน ถึงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ส่วนด้านความรักไม่ใช่สาระสำคัญที่จะมี มีได้แต่อย่าโฟกัส เวลานี้คิดแค่โดยหาเงิน ทำธุรกิจหาเงินได้งาน ส่วนด้านสุขภาพนะคะ เจ็บป่วยเป็นเรื่องธรรมดา ปกติค่ะ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ราศีต่อไปนะคะ ราศีมังกร ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงความยากลำบาก เหนื่อยยากแต่มั่นคงค่ะ ทั้งการเรียนการงาน ดาวการเงินนะคะ โคจรเป็นจังหวะจะโคนในรอบหลายปีเลยค่ะ ถ้าว่างงานให้รีบสมัครงานเลยนะคะ มีโอกาสให้เข้ามาได้ให้รีบทำ สภาพการงานดีมีงานตลอดปี เหนื่อยแล้วมั่นคงค่ะ ส่วนด้านการเรียนมีโอกาสสำเร็จขอให้ขยัน ด้านการเงินอาจจะมีการได้เงินมา แต่มีรายจ่ายมีภาระหนี้สิน ต้องอดทนให้ขยันทุกอย่างจะผ่านไปได้ดีค่ะ ส่วนด้านความรัก ในสองปีจากนี้ขอให้ลุยเรื่องงานเป็นหลัก ถ้ามีครอบครัวแล้วให้ประคับประคอง ถ้าลุ่มหลงเรื่องความรัก การงานอาจจะพังค่ะ การเงินอาจจะเสียหายได้เลยนะคะ ส่วนสุขภาพต้องดูแลเรื่องกระดูกฟัน รวมถึงการไม่แข็งแรงของร่างกาย ต้องรู้จักออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ ต้องตรวจเช็คร่างกายและรักษาตามอาการค่ะ ราศีกุมนะคะ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคม ปีแห่งการพลิกผันที่ประมาทไม่ได้ การเงินชักหน้าไม่ถึงหลังค่ะ การงานต้องประคับประคอง การเรียนมีปัญหาต้องเลิก ต้องเปลี่ยน ต้องยุบ ต้องย้าย ต้องหยุด ยกเว้นปลายเดือนมีนาคมถึงเดือนกันยายน มีโอกาสดี การงานก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นช่วงที่ดวงชะตาไม่ดีต้องประคับประคองค่ะ ส่วนด้านการเงินนะคะ ดาวการเงินอยู่ในมุมชีวิตที่แปรผันตามงาน ตั้งแต่ช่วงปลายปีมาถึงต้นปีใหม่ บางคนแทบขาดใจเงินชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่มีถูกลอตเตอรี่นะคะ ได้โบนัสแบบแปลกๆ แต่ต้องไม่ใช่เงินที่ได้ประจำ แต่พอต้นมีนานะคะ จะได้มาตามปกติถึงเดือนกันยายนเลยค่ะ ส่วนด้านความรัก มีโอกาสเจอคนรู้ใจถูกใจ ประมาณมีนาคมถึงกันยายน สำหรับคนโสดให้สมหวังดังปรารถนา อาจจะเป็นมิตรหรือคนรัก ไม่ว่าจะต่างเพศหรือเพศเดียวกันนะคะ ส่วนด้านสุขภาพค่ะ จะมีการเสื่อมทางกาย จากการไม่ดูแลสุขภาพ ปรับการกินการนอนให้เป็นปกติสุข แล้วสุขภาพจะดีขึ้นค่ะ มาถึงราศีสุดท้ายนะคะ สำหรับวันนี้คือราศีมีน สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสอง เมษายน ปีแห่งความรุ่งโรจน์ เรื่องเก่าที่เคยมีมาอาภัพลุยงาน การเงินดูแลตัวเองค่ะ บางอย่างที่สร้างเอาไว้แล้วติดขัด ปี หกสี่ ค่ะ สามารถลุยต่อได้ โดย connection กับใครก่อนหน้านี้ เป็นไปในทางที่ดีค่ะ มีสิทธิ์กลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลส่งเสริมกัน ด้านการเงินนะคะ ดาวการเงินอยู่ในช่วงแปรผัน เงินชักหน้าไม่ถึงหลัง พอพ้น ยี่สิบเก้า มีนาคมได้นะคะ จะถึงดีค่ะ ส่วนด้านความรักค่ะ มีเกณฑ์มีปัญหาตั้งแต่ต้น อาภัพรักต้องเข้าใจ อย่าเอาใจใส่เรื่องนี้ ลุยงานหาเงินดูแลตัวเองให้มีความสุขเป็นพอ ส่วนด้านสุขภาพนะคะ ต้องดูแลเพราะมีบางอย่างเสื่อม เสื่อมเพราะอากาศเป็นพิษ เสื่อมเพราะเรื่องอาหารการกิน ดูแลสุขภาพให้ดี ออกกำลังกายแล้วทุกอย่างจะปลอดภัยค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงชะตาในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะคะ จากอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมติดตามเรานะคะ สวัสดีค่ะ